อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 1,000 sub โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาคุยกันอีกครั้งเกี่ยวกับ การเล่นเกม NFT นะครับ เพื่อล่าเหรียญรางวัลของเหรียญ SAND ถ้าเพื่อนๆสาย NFT สายคริปโตเคอเรนซีก็คงจะรู้ว่าตอนนี้มันมีเกมที่เขาเรียกว่า Sandbox เป็นเกมที่สามารถใครๆก็เล่นได้แค่สมัครสมาชิกสมัครอะไรต่างๆ ยืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเล่นเกมเพื่อได้เหรียญ SAND เพื่อเอามาแลกเป็นเงินเป็นอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอเลยละกัน โอเค อันนี้คือเว็บไซต์มันครับ sandbox.game ทำไมถึงฮิต พวกเว็บไซต์ Sandbox เนี่ยมันมีสปอนเซอร์สนับสนุนทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆเจ้าเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าทุกคน บนโลกใบนี้ครับ สามารถเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเขาแล้วก็เล่นเกม อันนี้ก็จะมีเกมต่างๆ เพื่อล่าเหรียญ SAND เหรียญ Sandbox ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคาเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้1 Sandbox ก็ประมาณ 34 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้เหรียญฟรีๆก็แค่เล่นเกมบนเว็บไซต์ของเขาอะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดของรูปแบบของเว็บไซต์ Sandbox ก่อนว่าเราจะสามารถ ได้เหรียญยังไงได้บ้าง ถ้าใครเคยเล่นตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2มานะครับ อย่างผมมาเริ่มตั้งแต่ซีซั่นแรก ซีซั่นแรกกับผมได้บัตรAlpha Pass Alpha Pass อะครับ เนี่ยครับ มันก็จะต้องมี Alpha Pass ในการที่จะได้บัตรมาก่อนถึงจะได้สามารถได้เงินจริงๆได้อย่างเงี้ยครับ ผมเคยได้แล้วก็ขายไปตอนนั้นนะครับ ซีซั่น2ผมไม่ได้ ทีนี้มาซีซั่น3หลักการของมันก็จะมีเพิ่มเติมมากกว่าเดิม หมายความว่า มันจะมีเหมือนซีซั่น1กับซีซั่น2เลยก็คือเงินรางวัล เพื่อนๆก็แค่เล่นเกมไปเรื่อยๆครับ เล่นเกมสะสมบัตร ticket ไปเรื่อยๆ ซึ่ง ticket ตัวนี้จะ เล่นไปเรื่อยๆ จะสะสมได้จนถึง 2,500 ticket ไอ้ตั๋ว 2,500 ticket เนี่ยแหละครับ เขาก็จะสุ่มมาเพื่อ ให้ได้ Alpha Pass หมายความว่า ในตัว 2,500เนี่ยครับ เขาก็จะสุ่มมาว่าใครจะได้ ยิ่งเรามีตั๋วเยอะ เราก็มีโอกาสที่จะได้บัตร Alpha Pass ได้ ซึ่งรางวัลสูงสุดของการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเกมจนครบเลเวล 5 ตรงนี้ครับ 100 EP เนี่ย เราจะได้ทั้งหมด 110 sand แต่เราต้องมี Alpha Pass ด้วย หมายความว่า Alpha Pass นี้เราต้องรอลุ้นว่าจากตั๋วที่เราสะสมมาเนี่ยครับ ว่าเราจะได้ไหม แล้วก็ มันจะมีแจกอีเวนต์ Alpha Pass ต่างๆ ในนี้อีก หมายถึงว่าแต่ละเจ้าบางคนเขาก็จะ เขาเรียกพวกสปอนเซอร์พวกนี้เขาก็จะมีสุ่มแจก Alpha Pass เราก็ไปทำตามกติกาของเขาก็ว่ากันไป อันนี้จะหมด วันที่ 7 ของเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อนๆก็ต้องลองไปติดตามดู อันนี้คือในกรณีของการหา Alpha Pass ทีนี้รางวัลมันจะมี2ส่วน ส่วนแรกก็คือ คุณเล่นเกมไปเรื่อยๆจนได้ถึงร้อยจนถึงเลเวล 5 เนี่ยครับ เต็มปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้แน่ๆเลยก็คือ 110 ถ้าคุณมี Alpha Pass ถ้าคุณมีบัตรคุณสามารถเคลมได้เลยเวลาจบเกมขึ้นมา เกมหมดจะหมดอีก 60 วันอย่างเงี้ยคุณก็เคลมได้เลย 110 แต่ทีนี้มันจะมีรางวัลย่อยเข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็คือรางวัลใหญ่อะครับ ในความรู้สึกของผม นั่นก็คือ เล่นเกมสะสมอันดับ หมายความว่าแต่ละเกมอะครับ มันก็จะมีระยะเวลาอยู่ว่าคุณเล่นเกมนี้ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่อย่างนี้อ่ะอย่างของผมอยู่ตอนนี้อันดับที่ 4,600 ซึ่งอันดับนี้มันจะไม่อัปเดต real time นะครับ มันจะอัปเดตนั้นประมาณ วันหนึ่งอัปเดตทีหรือประมาณครึ่งวันอัปเดตทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ อย่างของผมเล่นเกมนี้ ใช้เวลาทั้งหมด 11 นาที 37 วินาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสะสมไปแล้วก็มันก็จะรวมเวลาทั้งหมด รวมเวลาทั้งหมดมาเพื่อสรุปว่าเราเล่นเกมทั้งหมดที่ผ่านมาครับ ทั้งหมดอะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ทีนี้เขาก็จะมาจัดอันดับ หมายความว่า เขาจะมีจัดอันดับก็คืออันดับหนึ่งอ่ะได้30,000 sand อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือคนนี้ เล่นเกมมาสะสมแล้วใช้เวลารวมกันทั้งหมดทั้งสิ้น 28 นาที อันดับ 2 ถึงอันดับ 10 ได้ 5,000 sand อันดับ 3 อันดับ 11 ถึง 200 ได้ 1,500 อันดับที่ 201 จนถึง 1,000 ได้ 750 อันดับที่ 1,000 จนถึง 10,000 ได้ 60 ซึ่งผมอยู่ในอันดับที่ 4,000 ก็คืออยู่ใน range นี้ก็ได้ 60 sand ประมาณนี้ถ้าผมอยากได้ 750 sand ผมก็ต้องดันตัวเองเล่นเกมแล้วก็สะสมเลเวลสะสมเล่นเล่นเกมแต่ละด่านให้ใช้เวลาสั้นที่สุดเร็วที่สุดประมาณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้มันคือเวลา best time ที่ดีที่สุดของผม ผมสามารถเข้าไปเล่นกลับไปเล่นใหม่ได้ ถ้าทำเวลาได้ต่ำกว่านี้มันก็จะเอาเวลาที่ต่ำกว่านี้มาสะสมแทนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเกมทั้งหมดเราสามารถเข้าไปเล่นกี่รอบก็ได้แล้วแต่เราในแต่ละวันหรือเรากลับเข้าไปเล่นได้ครับ มันก็จะไปที่ Play ตรงนี้แล้วเราก็ไปเลือกเลยว่าเราจะเล่นเกมไหนอย่างเงี้ยครับ เราจะเข้าไปสะสมไปลดเวลาเกมไหนดี สมมุติเรารู้สึกว่าเราเล่นได้เร็วมากขึ้น อย่างเงี้ย เราจะไปที่เกมไหนดีเพื่อให้มันเล่นได้เร็วมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาจะเอาเวลาที่เร็วที่สุดมา เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสได้แน่ๆเลยก็คือตรงนี้ แต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้ มันจะมีการยืนยันตัวตน KYC นะครับ ก็คือยืนยันพาสปอร์ต ก็คือต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มันจะมีการให้เอายืนยันพาสปอร์ตแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตรงของเราอะไรไปอีกเยอะเลย ในกรณีของยืนยัน KYC เพราะฉะนั้นถ้า KYC ไม่ผ่านต่อให้เพื่อนๆได้เหรียญตรงนี้ เพื่อนๆก็จะเคลมเหรียญไม่ได้ เพราะมันยังไม่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นก็คือเบื้องต้นเลยการที่จะเข้าเล่นเกมนี้ได้ก็คือ ไปยืนยัน KYC ยืนยันตัวตนว่าตัวเองอ่ะเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่บอทไม่ใช่อะไรมายืนยันตัวตนให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะจัดอันดับคนจริงๆ ที่ไม่ใช่บอทมาเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ Account เดียวต่อ1 user 1,000,000%เพราะฉะนั้นทุกคนจะต่อให้มี 10 Account แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้แค่ Account เดียวในการยืนยันตัวตนอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าถามผมว่าควรจะมีหลาย Account ไหมผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับ ควรจะมี Account เดียวแล้วก็ลุยมันไปให้สุด ประมาณนี้ดีกว่า เพื่อป้องกันการโดนแบนทีหลังแล้วจะมาช้ำใจทีหลังว่าโอ้โหเราอุตส่าห์เล่นแทบตาย แต่สุดท้ายเราเคลมเหรียญไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะตอนนี้ที่เราได้เนี่ยเรายังไม่สามารถเคลมอะไรได้นะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่ต่อให้ทำสถิติดีแค่ไหน แต่ถ้า ยืนยันตัวตนไม่ผ่านหรือ KYC ไม่ผ่านอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเคลมไม่ได้ตอนที่เราจบเกมซีซั่นนี้จบลง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปยืนยันตัวตนของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน โอเค อันนี้ก็คือรายละเอียดทั้งหมด คร่าวๆที่อยากจะมาบอกเล่าสู่กันฟัง ทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่า ถ้าเป็นแบบเลเวลแบบคนปกติธรรมดาแบบผมเลยอย่างเงี้ยครับ ที่เล่นเกมไม่ได้เก่งมากอะไร ถ้ามีโอกาสได้ Alpha Pass จริง จากตั๋วที่เราได้สะสมมาที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตั๋วเนี้ยมันก็จะมีแจก เยอะเลยครับ ซีซั่น2 feedback ถ้าใครไปกรอกแบบฟอร์มคุณก็จะได้30ตั๋ว อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับซีซั่น2อย่างเงี้ยครับใครเล่นซีซั่น2มาซีซั่น1มาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแจกแจกแจกแล้วก็สะสมตั๋วไป ซึ่งเขาจะให้สูงสุดที่ 2,500 คือเกินไม่มันไม่เกินนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ถ้าเพิ่ง ไม่เคยเล่นอัลฟา1อัลฟา2ไม่เคยเล่นซีซั่น1ซีซั่น2มาก็มาสะสมพวกนี้ได้ ก็จะได้ตั๋วสุ่มไป สุ่มเพื่อที่จะแจก Alpha Pass ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าคนปกติทั่วไปเล่นเล่นแบบปกติทั่วไปได้ Alpha Pass ได้110 sand แน่ๆถ้าจบ แล้วก็ Leaderboard เป็น rank อันดับที่พันจนถึงหมื่นอย่างเงี้ยครับได้60 sand เพราะฉะนั้น ถ้าเราเล่นเกมนี้จนจบ60วันเนี้ยเราเลเวลเราได้ประมาณนี้ก็คือจะเป็น110บวกกับอีก60ก็จะเป็น170เพราะฉะนั้น170 sand สมมุตินะครับ อันนี้จำลองเฉยๆ170 sand เนี่ยครับ เราก็จะได้เงินประมาณ 5,900 บาทณ Sandbox วันนี้นะครับ แต่ถ้ามันจบไปแล้ว Sandbox ถ้ามัน rate ราคามันขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะได้มากเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น 5,900 ทีนี้มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าขายตั๋ว Alpha Pass ก็คือ นี่ครับ นี่คือตั๋วซีซั่น2ซีซั่น3ของ Alpha Pass มันจะมีแจกทั้งหมด 10,000 ใบจำนวนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่แจกให้ใคร ทีเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะเริ่มแจกไปแล้ว 10,000 ใบอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีการขายกันอยู่ ตอนนี้บิดราคาที่ 0.3 ก็คือ 477 ดอล ก็คือราคาตอนนี้ก็ 477 ดอล 477 ก็ประมาณ 17,000 17,000 กว่า เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าใครได้ตั๋ว Alpha Pass มาจริงๆแล้วไม่อยากจะ อยากจะขายมันอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้โดย ขาย ผ่าน OpenSea ซึ่งผมก็เคยขายมาแล้วเมื่อซีซั่น1โอเคครับ อันนี้คือคร่าวๆ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆในช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ